สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังทีมเชียงราย ยูไนเต็ดเสมอกับทีมกัมบะโอซาก้าไป1-1 ในศึก AFC Champions League เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังเชียงราย ยูไนเต็ดเสมอกับกัมบะโอซาก้าไป1-1 ในศึก AFC Champions League จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า มันแปลกดีนะ กับแท็กติกที่หลีกเลี่ยงกันเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่บุกทำประตูในช่วงครึ่งหลัง เหมือนกับนัดก่อนหน้านี้เลย เหมือนไม่เต็มใจที่จะชนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ฟุกุดะได้รับบาดเจ็บไหม เขาถูกกระแทกใช่ไหม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกคุณกำลังทำอะไรกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มัตสึนามิไม่ใช่โค้ชที่ดีเท่าไหร่เลย ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมามีมุมมองว่า พวกคุณไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ถูกต้อง คาซึนาริทำอะไรไม่ได้เลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันไม่คิดเลยว่าจะได้ผลเสมอ มันแย่มาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ความแข็งแกร่งของทีมกัมบะเหมือนเมื่อก่อนหายไปไหนแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ คาวาซากิยิงไปแล้ว10ประตู รูปแบบการเข้าทำมีเพียงแค่ลูกครอส รู้สึกเหนื่อยใจ รู้สึกได้ถึงความอ่อนแอ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า มันเป็นอะไรที่สมเพชมาก เจอกับคู่ต่อสู้ระดับนี้ทำไมถึงไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันเป็นนัดที่จะต้องชนะ เนื่องจากเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งมากนัก แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นไปหลายคนก็ตาม ยิ่งมีการเปลี่ยนผู้เล่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะทำให้สถานการณ์ลำบากมากขึ้นเท่านั้น โค้ชมัตสึนามิ ไม่ต้องกลับมาคุมทีมแล้วนะ คุณถูกตัดสิทธิ์ออกจากความเป็นโค้ชแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถึงแม้ว่าจะชนะในเกมนี้ พวกเขาก็ยังคงเป็นที่2อยู่ดี ถ้าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะชุนบุกได้ ก็จะไม่สามารถเป็นอันดับที่1ได้จำนวนผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บก็เพิ่มมากขึ้น ฉันสงสัยว่าจะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ แต่ว่าการเล่นฟุตบอลถือว่าแย่มากนะ หลังจากที่ทำประตูได้ ก็ควรที่จะทำประตูเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาที่เหลือ นี่คือสิ่งที่จำเป็นต้องปรับปรุง และคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายครับ สถานการณ์เริ่มที่จะยากขึ้นแล้ว เนื่องจากคู่ต่อสู้มีโอกาสในการเข้าทำเพียงไม่กี่ครั้ง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องระวังในเรื่องของลูกตั้งเตะ ต้องเรียนรู้ว่าผู้ตัดสินในนัดนี้ มีแนวโน้มที่จะเป่าฟาวง่าย แม้ว่าจะเข้าสกัดเบาๆก็ตาม มีการเป่าฟาวเยอะมาก ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังเชียงรายเสมอกับกัมบะโอซาก้าไป1-1 ในศึก AFC Champions League กันบ้างนะครับ โดยท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมญี่ปุ่นใช้ทีมชุด B ในการพบกับทีมไทยแนวเล็บ หรือบางทีอาจจะพบกับทีมจากอาเซียน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมาครับ ว้าว เยี่ยมไปเลยสโมสรไทย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยแพ้ให้กับมาเลเซียมา 3 นัดแล้ว ทีมไทยควรจะไล่โค้ชนิชิโนะออกไป แล้วเชิญโค้ชตันเชงโฮมาเป็นโค้ชทีมชาติแทน ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ขณะที่ทีมชาติไทยได้อันดับที่ 4 จากทั้งหมด 5 ทีม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ผมชอบทีมจากประเทศไทย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เป็นเกมที่ดีเลย เชียงราย FC เล่นได้ดีกว่าในช่วงครึ่งหลัง และผลเสมอ 1-1 ถือว่ายุติธรรมแล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ สโมสรไทยดีที่สุดในอาเซียน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ถือเป็นเกมที่ดีเลยไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามครับ ฮานอย FC และฮองอัญญาลาย FC คือสโมสรที่ดีที่สุดในอาเซียน จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อย่าทะนงตนให้มากนัก จงอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีชาวไทยเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ฮานอย FC และฮองอัญญาลาย FC คือสโมสรที่ดีที่สุดในโลก จากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ทีมไทยแพ้ให้กับมาเลเซียมา 3 นัดแล้ว และมุมมองท่านสุดท้ายเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า สโมสรไทยอยู่ในระดับเดียวกับสโมสรญี่ปุ่นแล้ว เสือใต้ยาโฮไม่รู้สึกอับอายบ้างเหรอ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในระดับโลก มีเงินมากมาย ได้ไปเล่นในรายการ AFC Champions League มาหลายปี แต่ยังไม่เห็นพัฒนาการอะไรบ้างเลย นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังทีมเชียงรายยูไนเต็ดเสมอกับทีมกัมบะโอซาก้าไป1-1 ในศึก AFC Champions League หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ